การการโค้ชจูนจิต หรือที่เราเรียกว่า วาร์ปโค้ด เป็นกระบวนการของการปลดล็อก ปลดล็อกระบบจิต ที่เราเรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์นี้จะทำให้เราสามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองที่มีอยู่ เก้าสิบหก ล้านเซลล์ ให้เกิดปฏิกิริยาทางควอนตัม แน่นอนเราจะหลั่งสารที่เราเรียกว่าสารโดส D O S E โดส โดสมาจากโดพามีน มาจากออกซิโทซิน แล้วก็เซโรโทนิน และเอนโดฟิน ซึ่งเป็นสารที่รวมตัวกันเราเรียกชื่อย่อว่าโดส มันเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ปฏิสสารในสมอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะรู้สึกถึงพลังงาน ของการตื่นรู้ในระดับของ Supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ดังนั้นการวาร์ปโค้ดจึงเป็นกระบวนการของการเปิดสวิตช์หรือติดอาวุธทางจิตวิญญาณ หรืออาจจะใช้ภาษาง่ายๆที่เรียกว่าการค้นพบศักยภาพที่ล้ำลึกที่สุดในความเป็นสุดยอดมนุษย์ ที่เรียกว่า Supernatural มันเป็นเทคนิคที่ทำให้เซลล์กว่า เก้าสิบหก ล้านเซลล์ในสมองของเราเกิดการกระตุ้นผ่าน Neocortex ผ่าน pineal gland เป็นต่อมไร้ท่อที่อยู่ที่ท้ายทอยเรา แล้วก็เชื่อมกับตาที่สาม ที่เรียกว่าต่อมพิทูอิตาลี สิ่งที่เกิดขึ้นคือการ spark ทางควอนตัม เราจะเกิดความรู้สึกตื่นตัวตื่นรู้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือเกิด fulfill เกิดพลังงานของชีวิตที่เต็มไปด้วยความความความเบิกบาน ความมีชีวิตชีวา วิธีการนี้เป็นวิธีการของการกระตุ้นสมองด้วยการโปรแกรมจิต ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นความถี่ในโลกใหม่ ที่เราเรียกว่าความถี่แบบ gamma wave ที่ทำให้สมองของเราเกิดปฏิกิริยาทางเคมี จนเกิดการตื่นรู้ของชีวิตอย่างแท้จริง อย่าลืมนะครับ กระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถจูนตัวเองกับความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัด ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด แล้วการวาร์ปโค้ดของผมเป็นการ channeling เป็นการเชื่อมกับข้อมูลในระดับ DNA ของพวกเราทุกคน ซึ่งเป็นวิธีการเฉพาะไม่เหมือนใครในโลก มันเป็นการค้นคว้าที่ผมได้ทดลองในระดับของวิทยาศาสตร์ทางจิตกว่า หกสิบ ปี แล้วพบว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่รวดเร็วที่สุด ที่จะทำให้เราค้นพบศักยภาพลึกลับของความเป็นสุดยอดมนุษย์ และสามารถที่จะปลดล็อกกระบวนการของชีวิต ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ เมื่อเราสามารถเปิดสวิตช์แห่งความสำเร็จ เปิดสวิตช์แห่งจักรวาล ผ่านกฎแห่งแรงดึงดูดได้อย่างชัดเจน เราสามารถจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ชั่วพริบตา และมันคือสูตรลับของสุดยอดมนุษย์ที่คุณทุกคนจะสามารถค้นพบความลับนี้ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง